สวัสดีช่วงเช้าค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบห้า นาที สำหรับวัวที่เห็นเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งนี้นะคะ เป็นการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นวัวสายพันธุ์นม สายพันธุ์บราวน์สวิส สองตัวนี้นำเข้ามาใหม่ค่ะ ได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกานะคะ เสียงวัวเล็มหญ้าดังซวบซวบเลยนะคะเนี่ย ทำให้คิดถึงเมืองไทยเรามากเลยค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้นะคะ เขาก็จะนิยมเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง แล้วก็ใช้ลวดไฟฟ้านะคะ เป็นการล้อมรั้วค่ะ วัวก็อยู่ในขอบเขตของตัวเองค่ะ สำหรับเช้านี้แม่วัวสองตัวนี้นำเข้ามาใหม่ค่ะ สังเกตดูที่คอนะคะ หมายเลขที่นำมาส่งยังไม่เอาออกนะคะ ส่วนที่ขาของวัวนะคะ ก็จะมีสีแดงรัดอยู่ เป็นสัญลักษณ์ว่าสองตัวนี้เพิ่งนำมาลงตอนเช้านี้ค่ะ เป็นแม่สาวนะคะ เป็นวัวพันนมค่ะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆค่ะ เสียงเครื่องยนต์ของชาวนาค่ะ ชาวนากำลังเข้ามาดูแลในฟาร์มค่ะ เขาก็จะมีการจัดการบริหารเอาไว้อย่างดีค่ะ บางครั้งเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นตัวของเจ้าของฟาร์มเลยค่ะ เขาวางแผนงานเอาไว้ วางแผนการเอาไว้ว่าวัวอยู่ยังไงกินยังไง เขาก็จะสบายไปหลายวันเลยทีเดียวละค่ะ สำหรับการทำรั้วไฟฟ้านะคะ เขาก็จะกั้นเป็นเขตๆสำหรับแปลงแปลงหนึ่ง เขาก็จะให้วัวอยู่เล็มหญ้าอยู่ประมาณ สาม วันหรือ หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ แล้วแต่ความกว้างแล้วก็จำนวนของวัวค่ะ สำหรับมีหลายๆท่านนะคะที่สอบถามมาว่าเขาให้วัวกินอะไรเป็นอาหารหลักมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ทาง Lert Farm นะคะ บอกเลยได้ว่าไม่มีอะไรที่พิเศษไปกว่าเราเลยค่ะ เขาก็จะมีการเลี้ยงปล่อยทุ่งนะคะ ให้กินหญ้าสดๆค่ะ แล้วเขาก็จะมีหญ้าแห้งนะคะ ข้าวโพดสับ ข้าวโพดหมัก เอาไว้ให้วัวกินในคอกค่ะ และนี่ก็จะเป็นวัวสาวท้องแรกนะคะ สำหรับวัวพันนมนะคะ จะต้องผ่านการมีลูกหนึ่งตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะแยกลูกออกไปค่ะ แล้วก็นำแม่มาเข้าขบวนการรีดนมค่ะ สำหรับการรีดนมนะคะ สำหรับคอกนี้ฟาร์มนี้นะคะ เขาจะรีดช่วงเช้าค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งค่ะ และที่เห็นนี้นะคะก็เป็นวัวพันนมค่ะ แต่ว่าจากที่เขามีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้สีของเขาน่ะจางลงค่ะ แล้วก็ดูจากลักษณะนะคะ ก็ให้ดูกันเอาเองเลยค่ะ ว่าเขาผ่านการ ใช้งาน ทำงานมามากเหลือเกินค่ะ สำหรับแม่วัวกลุ่มนี้นะคะ ที่เห็นเล็มหญ้าอยู่กลางทุ่ง อันนี้คือหลังจากที่ชาวนาได้ทำการรีดนมวัวเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปล่อยออกมาให้เดินเล็มหญ้าที่กลางทุ่งค่ะ จะเห็นได้ว่านมของแต่ละนางนั้นก็แฟบแล้วค่ะ เพราะว่าโดนรีดนมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หากว่าท่านใดอยากจะแนะนำหรือติชมให้ Lert Farm ไปถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับวัวแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ